อันนี้หนึ่งอันนี้ด้วยหนึ่ง หนึ่งอย่างหนึ่งอัน อุ้ยอันนี้เมนูแนะนำของร้านต้องลองแล้วแหละ อันนี้ก็น่าทานเอามาหนึ่งจานอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยจัดไปสองเลยเนาะ อันนี้ด้วยนี่ด้วยหนึ่งอันนี้หนึ่ง ที่รักคะเอาอะไรเพิ่มไหมคะ
อ๋อเอาแค่นี้ก่อนก็ได้จ้ะ
น้องคะ โอ้ย
อุ้ย
มีแต่เมนูน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะที่รักดูสิคะ
อืมน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ถ้างั้นวันนี้เขาขออนุญาตอ้วนวันหนึ่งนะ
ตามสบายเลยนะ
กินด้วยกันนะคะ
กินกันดีกว่า
เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
ชิมมันนี้ก่อนแล้วกัน อืม ส้มตำนี้อร่อยนะ
กินเยอะๆเลยนะคะนี่อันนี้ก็น่าอร่อยนะคะที่รักอืมค่ะ กินเยอะๆเลยนะคะ โอ๊ย อิ่มแล้ววะค่ะ
อืม ที่รักอิ่มแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ที่รักคะ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่รักกินให้หมดเลยนะเห็นไหมเขาอุตส่าห์เลือกเมนูที่ที่รักชอบทั้งนั้นเลยนี่หมูกรอบของโปรดที่รักไม่ใช่เหรอคะนี่ก็ใช่เนี่ยแซลมอนนี่อีกส้มตำกุ้งสดที่รักชอบทั้งนั้นเลยค่ะแล้วก็มีเมนูเด็ดด้วยนะนี่ซุปเปอร์ตีนไก่ที่รักกินให้หมดเลยนะ เขาสั่งมาเพื่อที่รักโดยเฉพาะเลยนะคะ
ตัวเอง หมดนี่เลยเหรอ
อ้าว ทำไมอ่ะ นี่ที่เราไม่อยากกินของที่เขาสั่งมาให้หรอ เขาอุตส่าห์เลือกของที่ที่รักชอบทั้งนั้นเลยอ่ะ เขาก็อุตส่าห์พามาร้านที่ดังที่สุดเขาอุตส่าห์ตามรีวิวมาเลยนะ หรือว่าที่รักไม่รักเขาแล้วใช่ไหมอ่ะถึงไม่อยากกินเมนูที่เขาสั่งมา
ไม่ใช่อย่างนั้น แหมอย่าเพิ่งงอนกันสิกินสิจ้าเนี่ยกิน เดี๋ยวเขาจะกินให้หมดนี่เลยนะเนี่ยอันนี้ก็อร่อยเนี่ยนี่ของโปรดเขาเลยนะเนี่ยเนี่ย ที่รักรู้ใจเขาที่สุดเลยอันนี้เดี๋ยวเขาจะกินให้หมดนี่เลยนะ อืม
ที่รักเขาเนี่ยน่ารักที่สุดเลย งั้นที่รักก็ทานเยอะๆเลยนะคะ
อืม
นี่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 อันนี้ด้วยนะที่รักนี่ยำไข่ดาว
จ้าจ้า
signature ของร้านนะคะ
จ้าจ้า
เอาอะไรอีกดีอันนี้ไหม นี่นี่ตำกุ้งสดด้วยที่รัก
จ้า
นี่นะทานเยอะๆเลยนะคะ
จ้าจ้า
นี่นี่หอยนางรมด้วยนะหอยนางรมด้วยนี่ค่ะ
อันนี้ก็น่ากิน
เอาหมูปิ้งสองไม้ค่ะ
อืมโอ้โหว่ะ ไม่ซื้อหมูแต่เอาแมว
ที่รักคะนี่ของที่รักค่ะ ส่วนอันนี้ของเขา
อืม
เฮ้ย ร้านนั้นน่ากินมากเลยอะ ที่รักคะฝาก นี่เจ้าเนี้ยอร่อยมากขนมจีบกุ้งเจ้าดังที่เขาป้อน
ที่รักตัวเองก็กินบ้างสิป้อนแต่เขาอ่ะ
เขาอิ่มแล้วอะ
อิ่มแล้ว
ค่ะ
เออ แล้ว ทั้งหมดเนี่ย
อ๋อ ทั้งหมดเนี่ยก็ของที่รักไงคะเห็นไหมเขาอะซื้อของที่ที่รักชอบทั้งนั้นเลยนะแล้วเขาอะก็ชิมอย่างละนิดอย่างละหน่อยอิ่มแล้วแหละตอนเนี้ย
ตัวเอง หมดนี่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ของเขา
ทำไมหรอ ที่รักไม่ชอบของที่เขาซื้อให้หรอ หรือว่าที่รักไม่รักเขาแล้วอ่ะ
เอ้ย ตัวเอง ไม่ใช่แบบนั้นนะ เนี่ยเขาชอบทุกอย่างเลยนะที่ตัวเองซื้อมาให้เขาเนี่ยดูสิมีแต่ของโปรดเขาทั้งนั้นเลยรู้ใจเขานะเนี่ยเขาจะกินให้หมดเลย
เย้ ถ้างั้นน่ะที่รักก็กินนี่เลยขนมจีบกุ้งเจ้าดังเจ้าอร่อยมาเดี๋ยวขอป้อนนะ
โอ้
กินเลยค่ะ เจ้าเนี้ยนะขายดีมากไปต่อคิวซื้อโอ้โหคนเยอะเหลือเกินอร่อยไหมคะ เอาอีกไหมอีกคำนะอีกคำนะ
เอาเหรอ
เอาน้ำก่อนไหม
อันกินขนมไหม
เออเฮ้ยไม่เอาไม่เอาอะไก่
โอ้ดูทำหน้าเขาสินี่ขนมนะไม่ใช่ผีซะหน่อย
ไม่เอาอะยังอิ่มอยู่เลยอะ
อัน ทำไมช่วงนี้แกดูอวบๆขึ้นวะ โอ้ดูพุงแกสิเราดูแก้มแกนี่สิโอ้โห
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ย้อยเชียวเดี๋ยวนี้ ทำไมไม่ดูแลสุขภาพฮะลดความอ้วนบ้างสิเนี่ย
ไก่ แกคิดว่าฉันอยากเป็นแบบนี้เหรอ ก็แฟนฉันนะสิบังคับให้ฉันกินอย่างเดียวเลยเนี่ย ดูฉันจะอ้วนเป็นหมูอยู่แล้วเนี่ย เออนี่ ฉันไม่รู้นะว่าคู่คนอื่นอ่ะเป็นแบบฉันหรือเปล่าเวลาไปทานข้าวนอกบ้านทีไรชอบสั่งกับข้าวมาเยอะทุกทีเลยเต็มโต๊ะไปหมดเลยนะแต่ตัวเองอ่ะกินนิดเดียวแล้วทีนี้พอมันเหลือทำไงอ่ะก็ฉันเนี่ยแหละต้องเป็นคนรับผิดชอบอ่ะไม่กินก็ไม่ได้แล้วเวลาไปเดินตลาดนัดอีกอ่ะเวลาจะซื้อขนมอ่ะก็อยากกินนู่นอยากกินนั่นอยากกินนี่แล้วก็กินแค่นิดเดียวกินอย่างกับแมวดมอ่ะแล้วพอเหลือนะฉันก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบอีกอ่ะพอฉันไม่กินก็งอนฉันอีกบอกว่าตั้งใจซื้อมาให้ฉันกินแล้วแบบนี้จะไม่ให้ฉันอ้วนได้ยังไงอ่ะ
เอ้ยอันเอ้ยนี่ถ้าขืนแกยังเป็นแบบนี้อยู่นะอีกหน่อยอ่ะแกได้เป็นอันร้อยโลแน่นอนแล้วถ้าแกอ้วนนะเดี๋ยวความดันไขมันเบาหวานโอ้เป็นโรคต่างๆตามมาอีกนะอันถ้าแกไม่ดูแลสุขภาพแกต้องคุมอาหารนะอัน อือหือ
เฮ้ยไกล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  ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมจริงดิ
แล้วแบบ แล้วฉันต้องทำไงอะไกลทำไงดีอะ
ฉันว่านะแบบเนี้ยแกต้องคุยกับแฟนแกนะอันว่าเวลาสั่งอาหารนะให้สั่งแต่พอกินแล้วก็เลือกกินแต่ของดีๆมีประโยชน์ก็พอ แบบนี้ไม่ได้นะอัน
โอ้ กลับมาแล้วจ้า
ที่รักกลับมาแล้วเหรอคะ นี่วันนี้เขาเตรียมกับข้าวหลายอย่างเลยนะแล้วก็มีของโปรดของที่รักด้วยไปไปทานข้าวกันค่ะ
อืมแต่เขายังอิ่มอยู่เลยอ่ะ ยังไม่หิวเลยอ่ะ
นี่ ที่รักไปกินอะไรมาถึงอิ่มอ่ะ อย่าบอกนะว่าที่รักไปกินข้าวกับสาวคนอื่นมา ใช่ไหมบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออเปล่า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 
แล้วเปล่าแล้วที่รักกินอะไรมาถึงอิ่ม
ก็ อิ่มอกอิ่มใจที่ได้กลับมาเจอหน้าที่รักไงล่ะจ๊ะ
บ้าน่ะ ที่รักอ่ะ ไปไปกินข้าวได้แล้วเดี๋ยวกับข้าวจะเย็นเอา
จ้ะ ไหนดูสิมีอะไรกินบ้าง
ที่รักคะทานเยอะๆเลยนะคะนี่ผัดผักรวมของโปรดที่รักไงล่ะคะ
เออ ตัวเอง ทำไมกับข้าวมันเยอะจังเลยอ่ะ
ไม่เยอะนะคะเนี่ยยังมีอีกหลายอย่างเลยอ่ะที่เขาอยากกินอ่ะ มีแต่เมนูน่าทานทั้งนั้นเลย
เออแต่
ที่รัก ทำไม ที่รักทำท่าทางเหมือนไม่อยากกินกับข้าวของเขาเลยอ่ะ เขาเสียใจนะแบบเนี้ย
โอ้ยไง ทำให้ตายสิดราม่ามาแล้วหนึ่ง เออที่รักไม่ใช่แบบนั้นนะ กินจะกินเนี่ยกับข้าวพวกเนี้ยของโปรดเขาทั้งนั้นเลยเขาจะกินให้หมดเลยนะ <laughs> มากินข้าวกัน
งั้นกินเยอะๆเลยนะคะนี่เขาตักให้
จ้ะได้
เพื่อสุขภาพค่ะ
จ้ะ อืม จ้ะ อืม
อันถ้าแกกินแบบนี้ต่อไปอ่ะอีกหน่อยอ่ะแกต้องเป็นโรคอ้วนความดันไขมันเบาหวานแกอ่ะได้เป็นอันร้อยโลแน่นอน
คนไข้ครับ ตอนนี้คนไข้น้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลแล้วนะครับถ้าคนไข้ยังไม่ยอมลดน้ำหนักตามที่หมอแนะนำนอกจากโรคอ้วนแล้วคนไข้ยังมีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานความดันไขมันอุดตันในเส้นเลือดอีกนะครับ
ร้อยกิโลแล้วเหรอหมอ เออ ร้อยกิโล
หมอแนะนำให้คนไข้ ลดด่วนเลยนะครับ
ไขมัน ความดัน เบาหวาน
ที่รักคะ
คุณคุณ
เขาอิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้วอะค่ะที่รักไม่ชอบของที่เขาซื้อให้หรอ
อย่าบอกนะว่า
เขาอิ่มแล้วอะ
ที่รักไม่รักเขาแล้วใช่ไหมอะ
ที่รักไม่รักเขาแล้ว
ที่รักไม่อยากกิน
ที่รักไม่ชอบ
อิ่มแล้ว
ที่รักไม่ชอบ
อิ่มแล้ว
ไม่รัก
ที่รักไม่รัก
ที่รักไม่ชอบ
ที่รักไม่รัก
ที่รักไม่ชอบของที่เขาซื้อ
เขาอิ่ม
เขาไม่เอาแล้วที่รัก
ที่รักเป็นอะไรอะ
เขาไม่เอาแล้วเขาไม่เอาแบบนี้อีกแล้วเราจะทานอาหารกันแบบนี้ไม่ได้แล้วนะที่รักที่รักต้องรู้จักเลือกรู้จักพอสั่งอาหารเท่าที่ทานหมดกะปริมาณอาหารในแต่ละมื้อเท่าที่ทานไหวเราจะไม่ทานเป็นพิธีบวงสรวงกันแบบนี้อีกแล้วเขาไม่อยากเป็นโรคอ้วนความดันไขมันเบาหวานเขาไม่เอาแล้ว แล้วกับข้าวพวกนี้ถ้าทานไม่หมดก็เก็บใส่กล่องนะแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็น
ที่รักคะ ที่รัก ที่รักเป็นไรอะ